สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดี ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่ เดือนเมษายน 2566 นะคะ ซึ่งเป็นเดือนถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะคะ และยังเป็นเดือนที่มีวันเป็นวันสงกรานต์ด้วยนะคะ เป็นวันที่จะทำให้ตัวเรานี้ชุ่มฉ่ำร่มเย็น นะคะ ร้อนมานานแล้วพอมาสู่เดือนนี้ก็จะเริ่มเย็นแล้วล่ะ ด้วยการสาดน้ำ นะคะ ทีนี้เรามาดูพื้นฐานดวงกันว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูนี้ เป็นอย่างไร เรามาดูดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีธนูในเดือนเมษายนนะคะ ท่านที่เกิดราศีธนูในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในปีพศอะไรก็ตาม เกิดอยู่ในคศอะไรก็ตามขอให้เกิด วันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกรานะคะ ที่เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตา ตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้ว ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ดวงชะตาของท่านถือว่า ดวงชะตาดี เหมือนฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านได้อยู่ดีกินดี มีความสุข มีความสุขในการดำเนินวิถีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงของท่านจะดีและโดดเด่นในเรื่อง การงานและการเงิน โอเค เราต่อไปเรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ ด้านธุรกิจการงานของท่านที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือน เมษายนนี้ ด้านการงานของท่านนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม ธุรกิจการงานของท่านนั้นไปได้ดีเติบโต มีการพัฒนา ก้าวหน้าก้าวไกลได้ดีมากๆเลย ท่านมีไอเดียอะไรวางโครงการอะไร ในการงาน เมื่อท่านคิดได้ท่านก็ลงมือกระทำได้ทันที แล้วผลออกมาตอบแทนมันก็จะดีมากๆเลยนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียน ก็เช่นกันการศึกษาเล่าเรียนหรือมีการเทสข้อสอบ ช่วงเดือนเมษายนนี้ ท่านก็สอบผ่าน หรือใครเรียนจบแล้ว ก็สามารถที่จะไปสมัครทำงาน ไปสมัครทำงานที่ไหนเขาก็รับท่านเข้าทำงาน หรือมีการสอบแข่งขันอะไรก็ตาม ท่านก็สอบผ่านนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะ ประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกอาชีพโฉลกกับตัวท่านมากๆเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ งานนี้มันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้ดีมากๆเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ทำงาน ที่อยู่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ทำงาน ท่านเองก็ยังมีความสุข ท่านเองก็ยังมีความสุขมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอย พอสมควรนะคะ ยังคล่องตัวในการเงินดีอยู่ ก็โอเคด้านการงานการเรียนดีมากๆต่อไปมาดูในเรื่องแห่งการเงิน การเงินของท่านก็ยิ่งดีอีกนะคะ ภายในเดือนมกราคมนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภแห่งการเงินการทองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านจะมีโชคลาภการเงินพุกๆเข้ามา มีโชคมีลาภการเงินเป็นกอบเป็นกำพุกๆเข้ามาในช่วงเดือน เมษายนในช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะ บางคนก็มีโชคลาภการเงิน พุกๆมาจากด้านการงาน หรือมีโชคลาภการเงินพุกๆมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น เอาเป็นว่าด้านดวงด้านการงานการเงินของท่านนี้ดีมากๆท่านที่เกิดในราศีธนู ยิ้มได้เลยนะคะท่านที่เกิดราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเดือนสงกรานต์ที่ท่านจะต้องได้ออกไปท่องเที่ยวไปทำบุญทำทาน ท่านก็จะได้มีความสุขทั้งทางใจและกายเพราะว่า ท่านจะมีโชคลาภการเงินการทองมากมายเพียงพอในการที่จะ ไปแสวงหาความสุขไปเที่ยวไปดื่มไปกินไปพักผ่อนไปอะไรก็แล้วแต่ จะมีความสุขทั้งใจและกายมากๆเลยนะคะ อันนี้ในเรื่องการเงินทำให้ท่านเป็นสุขนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ เรามาดู สำหรับท่านราศีที่เกิดในราศีธนู เรื่องแห่งความรักแล้วมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามา ดูความรักของคนที่เป็นโสดก่อน คนที่เกิดในราศีธนู ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ที่เป็นโสด ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นโสดยังขึ้นคานทองอยู่ ยังอยู่บนคานทองอยู่ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนเมษายนนี้ ท่านก็ยังไม่ต้องลงมาจากคานทองหรอก อยู่บนคานทองนี้สุขสบายดีแล้วนะคะ มีความสุขดีแล้วอยู่บนคานทองไม่ต้องลงมานะคะ เพราะว่าดวงชะตาของท่านที่เป็นโสด พอมาสู่เดือนเมษายนนี้มันยังต้อง อยู่เย็นเป็นโสดนะคะก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสด เป็นโสดอยู่ ถึงแม้ว่าบางคน มีความรักเข้ามามีคนมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบก็ตามแต่ รักนั้นมันก็แค่ ผ่านเข้ามา แล้วมันก็ผ่านออกไปผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปมันก็ยังเป็นอย่างนั้น มันจะไม่เป็นความรักที่เป็นจีรังยั่งยืน หรือบางคนนี่ก็เงียบมากๆเลย หรือบางคนมีรักเข้ามามันก็ไม่ถูกตาต้องใจ ยอมเป็นโสดซะดีกว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คนโสดก็ยังต้องเป็นโสดก่อน เป็นโสดนั่นแหละดีนะคะ เหมือนสุภาษิตเขาบอกว่า มีลูกกวนตัว มีผัวกวนใจ อยู่เป็นสาวหน้าขาวเป็นใหญ่อย่างนี้จะดีกว่านะคะ เป็นโสดอิสระเสรีภาพนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็หมายถึง คนที่แต่งงานกันหรือว่าไม่ได้แต่งงานกันก็ตาม จะจดทะเบียนหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม มาอยู่รวมกันเป็นสถาบันครอบครัว ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ว่าได้อยู่ร่วมกันอยู่ ก็คือ อยู่ร่วมกันไม่ได้แตกหักไม่ได้เลิกลาหย่า ร้างกัน แต่ถ้าว่า ความรักความผูกสัมพันธ์ ยังไม่ค่อยดี ยังไม่แจ่มใส ยังไม่เบิกบาน ยังไม่สวีทหวาน ความรักบางคู่ ก็อยู่ห่างกัน พัดพรากกันอยู่คนละแห่งคนละที่ บางคนอยู่ต่างจังหวัด คนหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด คนหนึ่งอยู่กรุงเทพอย่างนี้นะคะ หรือบางคนอยู่ประเทศไทย อีกคนก็อยู่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ หรือบางคน เป็นคู่กันอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ถ้าว่า ไม่มีความสวีทหวานกัน มีแต่ความจืดชืดเย็นชาต่อกัน แม้กระทั่งนอนบนเตียงนอนเดียวกัน ก็ยังหันหลังให้กัน มันจะเป็นในรูปแบบนี้ หรือบางคู่ มาอยู่รวมกัน แล้วก็พัดพรากจากกัน พบ พากจากเจอพบพากจากเจอ มันก็จะวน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 กันอยู่อย่างนี้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ หรือบางคู่ก็พัดพรากด้วยเหตุจำเป็นอย่างเช่น คือตามพื้นฐานดวงอาจจะกำหนดให้ อีกคน มีคู่อยู่แล้วก็ยังมีคู่อีกมีเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กอย่างนี้ แล้วยอมรับกันได้ แต่ถ้าว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่เป็นสุขมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือพบภาคจากเจอพบแล้วก็ภาคจากกันแล้วก็เจอกันอีกมันก็จะวนเวียนอย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับด้านความรักก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ที่เรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ช่วงเดือนเมษายนนี้ท่านโชคดีนะคะ ท่านนี้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี ไม่มีพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านนี้ ดีในเรื่องสุขภาพ และดีในเรื่องสุขภาพใจเหมือนกัน ถึงแม้ว่าความรักที่แม่หมอบอกไปตะกี้นี้ มันไม่แจ่มใส แต่ถ้าว่าท่านเป็นคนฉลาดคนเก่ง ท่านสามารถที่จะมาจัดแจงจัดสรรควบคุมหัวใจของท่านนี้ ให้มันได้ลงตัวด้วยดีได้มีความสุขได้แจ่มใสนะคะ มีวิธีการจัดสรรหัวใจของท่านได้ดีนะไม่ให้ท่านไม่ได้ปล่อยให้ ความทุกข์นี้มันร่วงดับไปนะ มันก็จะ เปลี่ยนจากทุกข์ให้มาเป็นสุขได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านปัญหาท่านมีปัญหาอะไรไหม แม่หมอก็จะขอบอกว่าท่านจะมีปัญหาแค่ เฉพาะเรื่องความรักเท่านั้นเอง แต่เรื่องอื่นท่านดีนะคะ ดีหนึ่งละ หนึ่งการงาน สองการเงินสองสิ่งนี้ ท่านได้เป็นปลื้มดีมากๆเลยนะคะดีมากๆเลย ดีก็ดีแต่ว่าท่านอย่าเพิ่งได้ไป คิดให้มันกว้างไกล ให้ดีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ยังไม่ต้องไปคิดว่า ฝันในอนาคตให้ไกลๆ เพราะว่าหากแม้นว่าเราวาดฝันไว้ในอนาคตอันไกล มันก็ยังจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ สถานการณ์มันก็ยังจะอยู่นิ่งๆมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าความแม่นยำ จะมีเกิดขึ้นถึง 80% ได้นะคะ ทีนี้ถ้าหากแม้นว่าใครต้องการที่จะมา ตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของตัวเราให้มันเกิด ความแม่นยำแล้ว ขอให้ท่านนี้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะท่านจะ เมื่อมาดูแล้ว ท่านสามารถที่จะ ได้ญาณสัมผัสพิเศษเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงและเป็นดวงชะตาของท่านที่แท้จริง หรือถ้าท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้านแม่หมอ เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูทางออนไลน์โดยการเปิด กล้องแล้วท่านก็ จะได้ญาณสัมผัสพิเศษเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านจริงๆนะคะ หรือหากแม้นท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์เพราะว่าได้เสียค่าครู ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพียงให้ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอ ได้เอาลงไว้ในช่อง YouTube นี้ มาเป็น FC ประจำของแม่หมอ มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอหากท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆที่ยังไม่ได้เป็น FC ขอให้ท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เป็น FC ประจำกัน เพราะในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ มันเหมือนมีไฟฉายส่องนำทาง ไม่ให้ตัวเรานี้เหยียบขวากหนามได้ เพราะแม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกเดือนทุกปีเว้นเสียว่า ช่วงเดือนใดแม่หมอไม่สบายก็จะไม่ได้นำก็จะได้ไม่ตรวจดวงชะตาอย่างเช่น เดือนมีนาที่ผ่านมาแม่หมอเจ็บป่วยหนักๆพร้อมกันนั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพี่สาวก็มาเสียชีวิตอีก ก็เลยไม่ได้มาตรวจเช็คดวงชะตาเอาลงไว้ที่ YouTube นะคะ แต่ถ้าแม่หมอสบายดีก็ตรวจเช็คดวงชะตาทุกเดือนทุกปี เดือนหนึ่งก็ตรวจทั้ง12ราศีนะคะ ขอให้ท่านมาเสิร์ชดูว่า ท่านเกิดอยู่ในราศีอะไรนะคะ โอเคเราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนพฤษภาคมนะคะ และก่อนจากกัน แม่หมอก็จะขอแผ่เมตตาให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ บุญใดกุศลใดที่แม่หมอสร้างมาทำมา แม่หมอขอน้อมนำบุญกุศลนั้น มาแผ่เมตตาให้กับ ทุกๆท่านทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ทุกท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศก ขอให้ทุกท่านจงพ้นจากโรคจากภัย ขอให้ทุกท่านจงพ้นจากสภาพเสียดจังไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุเพียง ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอเค Thank you so much. Thank you so much.